เฮไฮนะครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเกม Open Country นะครับ อี พี ที่สี่ มาถึงก็เจอหมาป่าไล่ตบเลยขอเคลียร์หมาป่าก่อนนะ โอเคครับทุกคน ก็สำหรับ part นี้นะครับ เราก็จะทำการ มาทำ quest ไอ้เจ้าตัวกวางให้เสร็จนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการแบบเล่นใหม่เลยนะ แล้วก็วิ่งมาจนจุดเดิมเนี่ย ก็คือเนี่ยเรายังไม่ได้ track เลยนะเนี่ย track แรกเราเลย แล้วก็ สำหรับ part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้วิ่งเรื่อยเปื่อยนะครับ ตาม track ของเจ้าตัวกวางไปนะครับ แล้วก็ part นี้นะครับ เราก็ได้ทำการเนี่ย ซื้อปืนลูกซองมาด้วย เพราะว่าปืนลูกซองมันโกงไงสำหรับแบบเอาไปยิงสัตว์ตัวเล็กๆ เอ้ยสัตว์ที่ตีเราอะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการล่า track ไปเลยนะ เนี่ยได้ดูใช่ไหมอยู่ดีก็เสร็จ quest เฉยเลย เรายังไม่ทันได้ยิงไอ้พวกไอ้ตัวเอลเลย ไอ้ตัวกวางมีเขาเลย แต่ว่า เราเสร็จไปแล้วอะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการหา track ก่อน โอเคครับ นี่เราก็เจอ track แรกของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ track ก่อนแป๊บนึงนะ อึ๊บอึ๊บโอเค ตอนนี้เรา track track แรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตาม track นี้ไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะ แต่ว่า ทางนี้นะที่เราเล่นใหม่มันน่าจะยังอยู่นะไอ้พวกกวางอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง track ไปก่อน อ้าว โอเค กลับไป track ตรงนี้ก่อนนะ โอเค เราจะตาม ทำไมกินมันลอยฟ้าล่ะ ฮะ โอเค track นี้ต่อ เออ track ตรงไหนอีกอะ เราก็ track ตรงนี้นะ คือปกติมันจะเป็นทางให้เราเล่นเลยใช่ป่ะ แต่นี่ไม่ไม่มีนะ ดูดิ ไม่มีรอยเท้าให้เราอะ มีแค่ track เฉยๆ โอเค น่าจะตามตามไปเรื่อยๆ โอเค ตรงข้างหน้านั้นมีอีกอันหนึ่งนะ เห็นปะถ้าเจอรอยเท้ามากกว่า คือถ้าเจอ track เนี้ยเราจะเล่นลำบากนะ โอเค เราเจอรอยเท้าแล้ว ตามรอยเท้าไปเรื่อยๆนะทุกคน ขอให้ไม่เจอแมวอ่ะ ไอแมวมันโกงอ่ะ เล่นยิงสู้มันยากมากเลย วิ่งเร็วแบบจู๊ดๆเลย แต่ด้วยความว่าด้วยความที่ว่าครั้งนี้เรามีเอาลูกซองมาแล้ว ซื้อลูกซองมาแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อลูกซองมานี่น่าจะยากนะ เพราะว่ามันวิ่งเร็วอ่ะ คือเราต้องรอจังหวะมันเข้าใกล้แล้วถึงจะยิงมันโดนเห็นปะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าถ้าเรา ยิงหนึ่งทีไม่ตาย
I should move silently.
ถ้าเรายิงมันไม่ตายเนี่ยจบแล้วมันบอกให้ เดินเดินเงียบๆนะครับ อาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้นะจะแท็กไปเรื่อยๆนะทุกคน เออตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ ขอให้เจอเถอะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะ เออเป่าหนักนะทุกคน เราจะทิ้ง ต้นไม้ไปอันนึงกัน จริงมันต้องเจอแถวนี้ปะ ไปเกะกะนิดนึง ดูว่ามันสุ่มจริงๆอะแต่ว่าเราต้องตามต้องตามทางมันไปจริงเราไม่แน่ใจนะว่าจังหวะที่เรายิงไอ้เจ้าปืนลูกซองเมื่อกี้ มันจะหนีไปยังนะทุกคน ถ้ามันหนีไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้อง resave กลับไปเล่นใหม่ มาดูลองจะดูจริงๆเราต้องเจอมันแถวนี้นะตามปกติครั้งจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเราจะเจอเจ้าตัวกวางอ่ะเราจะตาม track ไปเรื่อยๆนะเพื่อ ตามรอยเท้าไปเรื่อยๆว่าไอ้เจ้าตัวนั้นจะอยู่ตรงไหน โอเค track อยู่ตรงนี้นะ ที่รอยเท้าโอเคไปต่อเลย เราตามรอยเท้าไปเรื่อยๆเพื่อ อุ้ยไม่ไรไม่ไรเก็บไป เพื่อวิ่งไปหาเจ้าตัวกวางนะ แต่ อี พี นี้มันจะเหมือน อี พี ที่แล้วเลยนะ เพราะว่าเราต้องมาทำ quest นี้เสร็จอย่างนั้นเราไปเราไม่สามารถไป map ต่อไปได้อะนู่นปะ เนี่ยดูดิเรายังไม่ทันได้ track หรือฆ่าอะไรมันเลยอะแต่ว่า quest มันขึ้นมาแล้วอะ เพราะว่าเมื่อกี้มันหนีไปแล้วทุกคน มันหนีไปแล้วนี่เราลำบากอีกนะจริงๆเราต้องเจอมันแถวเนี้ย ใช่ไหมอะ อ๋อ วิ่งกลับไปเหรอ อ้าว วิ่งกลับไปข้างหลัง ฝั่งนู้น โอเคเหมือนรอย track จะไม่เหมือนเดิมนะ จะลอง ตามทางรอย track ให้ไปดู โอเครอย track ใหม่นี้มันมันวิ่งแปลกๆนะเราเราจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่เรา track อะมันไม่วิ่งแบบนี้ เพราะว่าเกมนี้มันน่าจะสุ่มสุ่มวิ่งนะอ้าว ข้างบนนู้นมีข้างบนนู้นอยู่ ต้องตาม track ไปเรื่อยๆนะว่าเราจะเจอมันตอนไหนไอ้เจ้าพวกกวางแต่ตอนนั้นอะที่เราอยู่ในป่าเราได้ยินเสียง ของมันร้องอยู่นะเอ๊ะเอ๊ะนั่นไง ใช่หรือเปล่าทุกคน โอเคตัวนั้นเหมือนจะใช่นะเราจะเปลี่ยน เป็นปืนนี้โอเคเราจะยิงมันเลย
I got it.
โอเคตอนนี้เรายิงมันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเราจะไปเอาของจากตัวมันแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดของเราเต็มในตัวเราจะทำการทิ้งใบไม้ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็โอเคเพื่อความปลอดภัยเราจะเปลี่ยนเป็นลูกซองเลยนะแถวนี้มันน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราเจอไอ้เจ้าแมวเนี่ยแหละ เอาเลยแตกชัวร์ โอเคเราเจอแมวจริงๆด้วยทุกคน
Ranger Ainsley, do you copy? Over.
เห็นไหมเห็นแมวไหมอะ เดี๋ยวเราจะทำการ
Yeah, old chip is down and trophy is harvested.
ฆ่ามาแล้วกันเรามีลูกซองแล้วอะเราน่าจะสู้ได้อยู่นะ เออเราคุยอยู่อะเรายังไม่สามารถนี้ ได้อะ
Roger that. Over and out.
ไม่ไม่โอ้โหคุยอยู่อะโอเค โอเค เมื่อกี้มันเล่นเราทีเผลอไงเราคุยอยู่ เราไม่สามารถคลิกขวายิงได้เมื่อกี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เราจะ เราจะกินน้ำก่อนนะทุกคนน้ำเราเหลือแค่สองอันนะตอนนี้เพราะว่า เราไม่ได้เติมมานะ เราแบบว่าซื้อมาปุ๊บแล้วก็มาเลย รีบไงเพราะเราเล่นใหม่ด้วยแหละ เราจะทำการ โอเคเราจะเก็บเจ้าตัวนี้ก่อน แล้วก็จะกินอาหารอันนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ทิ้งไม้ไป ทิ้งใบไม้ด้วย เนื้อเรามีเยอะมากเลยนะมีเป็นสิบก้อนเลยเราจะเอาไปขายแล้วกันขายได้ป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู โอเคแล้วก็ต้นต้นตัวนี้นะเราจะกินไปเลย ให้หมดน่าจะไม่ได้ใช้แล้วตัวเนี้ยเพราะว่าเรามีเนื้อเยอะมากเราจะกินเนื้อแทนนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็จัดกระเป๋าของเราเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ quest ให้กลับไปที่อันนี้นะครับ ที่บาร์เพื่อที่จะคุยกับไอ ไอที่มันส่งเรามามันชื่ออะไร อินสเรีย ไม่แน่ใจว่ากันว่าชื่อประมาณนี้หรือเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับไปทาง เอส ดับเบิลยู ก่อนนะครับกลับไปที่แคมป์เพื่อ save ก่อนแล้วค่อยวิ่งกลับไปทางซ้ายเพื่อที่จะกลับไปที่รถของเรานะครับเออ เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู โอเคทางนี้นะครับ ไปเลย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงจุด save แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำการ save ตรงนี้ก่อนนะครับไปที่สล็อตหนึ่งนะครับ save จังหวะโอเค save แล้วนะ แล้วก็สำหรับใครที่ติด quest นี้นะครับจริงๆ quest เนี้ยเราต้องห้ามยิงปืนในละแวกที่นี่เลยไอ้ปะเมื่อกี้ตอนที่เราทำการยิงปืนใส่หมาป่าแล้วทีเนี้ย เนี่ยระยะห่างดูระยะห่างที่เราไปเจอ เจอเจ้าตัวกวางตรงนี้นะครับกับตัวที่เรายิงปืนตรงนี้ ซึ่งมันไกลมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่า กวางมันได้ยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอมันมันไกลถึงขนาดแบบพวกนี้มันหนีไปหมดเลยนะแล้วทีเนี้ยเหมือนเราก็ลำบากอ่ะเราก็เลยต้องโชคดีด้วยแหละเมื่อกี้ที่ไอ้เจ้าตัวกวางที่มันมีเขาอ่ะมันวิ่งแล้วติดบักนะแล้วก็เลยทำให้เราสามารถฆ่ามันได้นะแต่ว่าถ้าครั้งหน้าเราพยายามเลี่ยงๆตรงนี้ดีกว่าลงลงหมาป่าถ้าเราจะมานะ ถ้าเราจะทำ quest เนี่ย เราต้องเลี่ยงตรงหมาป่าเพื่อไม่ให้หมาป่ารู้ตัวนะทุกตัวเลยทุกอย่างเลยเราห้ามยิงปืนเลยนะ ต้องไปถึงจุดนั้นแล้วฆ่ากวางก่อนเท่านั้นถึงจะยิงปืนได้ อย่างนั้นมันจะ กวางพวกกวางพวกนี้น่าจะแบบเหมือน sense sense ไวอะได้ยินเสียงหน่อยเดี๋ยววิ่งหนีเลย ทำให้เราลำบากเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคทำการ save แล้วก็จะวิ่งต่อไปเลยนะวิ่งกลับไปที่รถนะทุกคนไปเลย ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการมาถึงที่รถของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับไอ้ quest ล่ากวางเนี่ยครับคือ มันก็จะมีสิ่งที่จำเป็นอยู่ไม่กี่อย่างก็คือหนึ่งนะครับ เออ shotgun นะครับแล้วก็จะเป็นตัวอาหารแล้วก็เป็นน้ำขวดห้า เขาเรียกเป็นน้ำห้าขวดนะครับที่มันกินได้ห้าครั้งนะครับ ขวดเดียวเลยจะกินได้ห้าครั้งใช่แล้วเพราะว่า shotgun เนี่ยหนึ่งนะคือเรามีโอกาสเจอพวกแบบอย่างเงี้ยอย่างเช่น เราวิ่งไปงั้นเราเจอหมาป่าใช่ไหมครับแล้วก็ มันจะมีตัวเสือภูเขาที่มันดักอยู่แถวๆนี้ครับก็คือเนี่ยมันดักอยู่แถวๆตรงนี้นะเนี่ยช่วงโซนเนี่ยคือถ้าเรามี shotgun เนี่ยเราจะง่ายมากเลยในการล่ามันเห็นป่ะเมื่อกี้คือยิงตุ้มเดียวแตกเลยทุกตัวเลย แต่ว่าถ้าเราไม่มี shotgun อะถามว่ามาได้ไหมมาได้แต่ว่า เรามีโอกาสที่เสี่ยงที่จะโดนกินมากเลย คือหมาป่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตัวเสือภูเขาเนี่ยเรายิงมันยากอะคือจังหวะที่เราสามารถยิงมันได้ก็คือเป็นจังหวะที่มันพุ่งเข้ามาหาเราไง คือจังหวะที่มันไม่พุ่งมาหาเราอะเราจะดูดีๆนะมันจะวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาเรายิงโดนยากอะ แล้วก็เป็นตัวอาหารสักประมาณ สองสาม อันก็น่าจะพอนะถ้าเราแบบว่าถ้าเราวิ่งวิ่งดุมๆไปเลยอะแบบว่าไม่ ไม่นอนพักเลยนะเราต้องห้ามนอนพักเลย เราต้องแบบเตรียม energy กับเตรียมอาหารมาให้เต็มแล้วก็วิ่งตรงไปเลย เราจะสามารถวิ่งไปแล้วก็ทำ quest นี้ได้เสร็จแล้วก็ฮิตอีกอย่างก็คือถ้าอยู่ในบริเวณเนี่ย เนี่ยบริเวณกลมๆเนี่ยเห็นปะเราต้องห้ามยิงปืนนะเพราะว่า คือถ้าเรายิงปืนอย่างอย่างเมื่อกี้ดูเมื่อกี้เป็นตัวอย่างคือยิงขนาดเรายิงปืนตรงนี้นะแถวเนี้ย ไอตัวกวางมันอยู่ตรงเนี้ยมันยังได้ยินแล้วมันก็วิ่งหนีขึ้นไปข้างบนเลยใช่ปะล่ะ แล้วครั้งนั้นอะที่ที่เราเดินไปเราไม่ได้ยิงปืนก็จริงนะแต่ว่า เรายิงอ๋อเรายิงแต่ว่าเราไปยิงยิงพลาดอะยิงผิดตัว แล้วก็เลยเสียไปแล้วมันก็วิ่งหนีไปเลยแต่ครั้งนี้เราโชคดีหน่อยที่ว่ามันไปติดบั๊กตรงโคนหินนะตรงโคนหินแถวเนี้ยที่ ไอ้เจ้าตัวเสือภูเขาอยู่อ่ะพอเรายิงมาได้ปุ๊บใช่ไหมเสือภูเขาก็มาขย้ำเราเลย แล้ว timing โคตรไม่ดีเลยนะคือไอ้นั่นโทรมาพอดีเลยไง แล้วก็เลยโดนขย้ำฟรีไปทีนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ อ๋อเราจะเอาของไปเก็บก่อนของเก็บในนี้ก่อนนะ ของเก็บที่ตัวเราก่อนเพื่อเอาไปขายนะ คน เราจะไม่มีของขายเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ ตัวบาร์ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะ เขาเหมือนเขาจะให้ไปคุยกับไอ
Hey!
คนไหนเนี่ย
Hello.
คนไหนคนนี้น่าจะเป็นคนนี้ปะโอเคเป็นตัว
Hello?
ranger มันน่าเขียนว่าอินอินสคีอ่ะไม่รู้งั้นเอาอะไร
Hey, great to see you. Sorry if I sounded a bit hasty. The head ranger was all over us. It's a very agitated time of the year at the office now.
No problem. Does this population control thing happen every year?
It is done on a fairly regular basis, mostly when it's needed. And when it's needed, it's basically all hands on deck.
About the elk, he looked just fine. Can you explain what disease?
Chronic wasting disease. It's an ugly disease. It's always fatal and it spreads like wildfire at a certain stage. First, movement is affected, then significant weight loss occurs, and after that his behavior begins to change and even more ugly symptoms I won't mention occur.
You get where I'm going with this, right?
โอเคนะครับ เหมือนเขาจะคุยกันเรื่องแบบเหมือน คือที่เราไป
Again, he looked healthy.
ฆ่ากวางมาเลย ครับ
A blood test showed it had this disease, luckily in the stages where no symptoms are shown.
ก็คือเหมือนเราจะต้องควบคุม ประชากรเนี่ยพวก กวางเนี่ยทุกปีนะครับ เพราะ ว่า พวกกวาง พวกนี้มันจะจะ
They needed to be down fast before the disease spread into other animals.
มี ไม่รู้ ว่าโรคอะไรนะครับมันคือโรค แบบเหมือนเชื้อราอะไรก็สักอย่างก็ไม่รู้ครับ
Now I understand. I appreciate that you told me all this.
แล้วก็
Thank you.
คือ
I appreciate it a lot, Ranger.
มันก็คุยกันประมาณนี้นะครับ แล้ว ก็
I've gotta go now.
จบบทสนทนานะครับ
Okay, keep in touch.
ไม่มีอะไร มาก
You bet.
Hello?
โอเค ตอนนี้เราก็คุยกับเจ้าตัว Ranger เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ของมาแล้วก็ skill point ด้วย ได้ตังค์โอเค
Snarling and growling when you got close might be hurt. It might be too dangerous to try to calm it down up close. We might need to ask for authorization to use the tranq gun. We gotta take this with our ranger here. Thank you for letting us know. Snow Ridge Lodge out.
Did someone say dangerous?
Did someone say dangerous?
There have been several reports about a dog at Mountain Pass Cabin, howling and scaring away tourists who are trying to get close.
I got this. All I need is to find something to feed the poor animal, and I think we'll make friends pretty quickly.
What a happy coincidence. Nancy just received a batch of dog snacks that we didn't order. Probably a mistake from her supplier. Go ahead and check with her and see how much she has.
โอเคนะครับ
Well, I'll be.
ก็สำหรับตรงนี้ก็คือเหมือน
Luck is with us indeed.
มันจะมีคนโทรมารายงานว่าเหมือนจะ มีหมา
Thanks, Gary.
Bring the dog back here.
ดุร้ายอยู่ตรงตีน เขานะครับแล้วก็
We'll feed it some proper food
เหมือนจะให้ไปจัดการนะครับ
and tend to its wounds.
ก็คือ
Is that all right, Ranger?
แต่เราเหมือนเรา เสนอว่าเออเดี๋ยวเราจะไปแบบ
Bring it back here if you can.
ตีซีเองแบบ
We'll decide what to do when you're back.
ไปให้อาหารตีซีอะไรเงี้ย
Radio in if you need assistance.
แล้วก็เหมือน เรนเจอร์จะ บอกว่าเออ
Stand by on the paperwork for the tranq gun.
โอเค ก็ได้แล้วแต่ว่าถ้ามีอะไรก็โทรกลับ
Understood.
มาเธอจะตีเตรียมปืนไอ้เจ้าปืนอัดลมน่าเป็นปืนอัดลมนะไอ้
See y'all later.
flare gun เนี่ย โอเค ตอนนี้นะครับ quest เหมือนจะให้เราไปคุยกับแนนซี่แนนซี่คือคนไหนอะ
Hello.
แนนซี่แนนซี่น่าเป็นใครอะน่าเป็น map ใหม่ปะอ๋อคือตัวนี้นี่ว่าโอเค ตอนนี้เราจะคุยกับเขาก่อนนะ
Hi, Nancy. Heard you got some dog snacks. Think you could spare some for a good cause?
What? Ran out of game, berries, and canned food, so now you're branching out?
We received reports of a stray dog near Mountain Pass Cabin. Might be hurt, so I need to make friends before attempting to bring it back here.
This morning we received a full box of these dog treats. I didn't order it, so I'm guessing there was a mix-up on my supplier's end. I think I'm going to pay for the full box and keep it around.
โอเคนะครับ ตรงนี้ก
Just in case, you know.
็ เราก็มาหาแนนซี่ครับ แล้ว ก็มาขอเ
Thanks for the help, Nancy.
Hey, don't think the rest of these are for free.
หมือนจะเป็น อาหารสุนัข กับแนนซี่เพื่อจะเอาไปตีซีกับมันนะครับ
Don't worry, I won't.
โอเค หลังจากคุยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ trade ของขายของที่เราเก็บมานะครับ เราจะขายอะไรกันดี โอเค อ่านกระป๋องก็จะไม่ขายนะ นี่ พวก resource แน่นอน โอเค ถ้าตัวนี้เราจะขายได้ยี่สิบเอ็ดบาท เราจะขายให้ เออกดผิด Sell from อาร์ วี เออ resource โอเค อ๋อ อันนี้คือกด R เพื่อสลับ อาร์ วี กับ Backpack นะครับ อ๋อ โอเค เราจะขายในกระเป๋าก่อนนะ เราจะขายให้เหลือ ขายให้หมดเลยดีกว่า แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยไปล่าใหม่นะ ส่วนสัตว์ขายหมดเลย โอเค อาร์ วี เราจะขายพวกเบอร์ดี้ให้หมดเลยนะ เพราะว่ามันใกล้เน่าแล้ว เฮ้ย โอเค ไว้เสื้อผ้า เสื้อผ้ามันไม่สามารถขายได้ โอเค เจ้าตัวอาหารนี้เราจะไม่ขายนะ โอเค ตอนนี้เราไม่มีอะไรจะขาย เราจะลองดูว่าจะมีอะไรให้เราซื้อบ้าง ซึ่ง shotgun เนี่ยเราซื้อไปแล้วนะ คนแล้วก็พวกเกียร์เนี่ย ลองเช็คก่อนนะว่า ตัวไหนมันเจ๋งๆมั้ง โอ้โห อันนี้อิมเนี่ยเทเจ๋งจัด อันนี้ weapon repair kit นะครับ สามารถเอาไปนี่ได้ซ่อมปืนได้ tent bag กับไอ้ sleeping bag เนี่ย คืออยากรู้ว่าเราสามารถเก็บได้หรือเปล่า หรือว่าไม่สามารถเก็บได้ ถ้าเก็บได้คือจะดีมากเลยนะคน งั้นเดี๋ยวเราจะ เก็บตังค์ไว้ก่อนดีไหมอะเพื่อนเพื่อน เรามีอะไรให้ซื้อบ้าง ไอยาเนี่ยเราใช้เยอะมากเราซื้อมาอันหนึ่งก่อนนะ ก็พวกปืนเนี่ยเราไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเสื้อผ้า resource resource ต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ใช้เยอะนะ มีเสื้อผ้าด้วยอ่ะ อ๋อเสื้อผ้ามันสามารถกันความหนาวได้ด้วยนะทุกคนดู โอเค
Hey.
เราจะ
Hey!
ทุกคนเฮกันหมดเลย ไป ตอนนี้เราจะต้องไปที่นี่นะ จาก quest quest เราให้ไปที่นี่ แล้วก็ อ่ะเขาให้เราซื้อ shotgun เหรอ คือตอนนี้คือเรามีลูกซองแล้วอะดิ คือเราต้องซื้ออีกเหรอ โอเคงั้นเราซื้ออีกอันก็ได้ งั้น quest ไม่เสร็จอะดิ
Hey.
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะ
Hello.
ซื้อไปแล้วก็จะเขาบอกให้ไปที่ Mountain Pass ที่ไอ้เจ้าตัว โอเค เจ้าตัวแบบนี้ แล้วก็เป็น Mountain Pass ตัวนี้ปะ เออ ทุกคนเห็นอะไรไหมตรงเนี้ย มันจะมีอะไรให้คุยด้วย โอเค เราจะไปตรงที่ Mountain Pass นะ โอเค เสียงเอออะไรไม่รู้อะ มาเหรอ เฮ้ย ทุกคน
Hi there, boy.
เราได้หมาฟรี ด้วยแหละ
Wanna let me take a look at you up close? You like the smell of that, don't you? It's pretty good, you know. Come on, let me get closer. Wanna let me sit next to you? There we go, buddy.
Hey, Buckshot. I see you got a new friend there.
He's pretty banged up. There's a nasty-looking gash in his left thigh. Reckon you could take a look?
Doesn't look deep, and it's not fresh either. I'll clean it up, apply some disinfectant, bandage it, and he'll be all good.
Thanks, man. I guess we can tell Ainsley to drop that trank gun paperwork business.
That we can do.
Hey, buddy. You look good. Here, it's the last one. I'll grab some more later. You really seem to like these. I have some work to do in the woods. Wanna come with me? <laughs> You're a pretty smart one.
โอเค ตอนนี้เราเหมือนจะได้หมามาเลยนะ ใช่ไหมอ่ะ มันบอกให้ give your dog some fun snack คือ เอ้ย นี่ตรงนี้มีรถด้วยนะ เห็นปะ เอ้า ใช้ไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวเราจะกินน้ำก่อน นี่ตอนนี้เราหมามาแล้ว คุยกัน เราให้ เราต้องให้อาหารก่อน โอเค fun snack ไปเลย มุมงำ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  โอเคเสร็จแล้วนะ มีอะไรอีกปะ เออ feeding your dog build up โอเค เขาให้เราไปที่ เป็น เบรกอยู่ไหนอะ ตรงนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะขอเก็บของก่อนนะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่เจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอเอ้า อ๋อ โอเค เราจะวิ่งไปที่นี่นะ เห็นปะ ที่มันติ๊กให้เรา ก็คือเป็นตัวเล็ก จะวิ่งลงไปแล้วก็ วิ่งไปทางทิศ เอ็น อี โอเค ไปเลย เจ้าหมามาเลย เจ้าหมา โอเค เราจะไปกันเลยดีกว่า โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบหรือเลกอะ นั่นเป็นทะเลสาบปะ มันจะให้เรา search เหรอ ให้ค้นหาข้างบนนี้เหรอ ก็คือขึ้นไปทางทิศเหนือนะ โอเค ไหนน้องหมาอยู่ไหนอะ โอเค วิ่งมาเลยน้องหมา โอเค มี quest best friend ด้วยอะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เขาให้มาแล้วนะ ลองดู quest ต่อไปว่าเขาจะให้ทำอะไร ลองน้องหมาก่อนนี้ น้องหมา น้องหมา นี่ เฮ้ย ดูมันกระดิกหางเลย บ๊อบ บ๊อบ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เราจับอากาศอะไรเหรอ บอกเลย ใช้มุกเกนในการจับไงป่ะ quest ต่อไปเหมือนจะให้เราทำอะไรอะ เออ เอาลองไปเราไปลองไปทาง W อีกหน่อยหนึ่ง เออเขาให้ทำอะไรอ่ะ เหมือนจะไม่มี quest ขึ้นเลยนะ ลองทักไปหาพวกมัน เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรนะ ให้ทำอะไรอ่ะ แคมป์เหรอ อ๋อ นี่ไง ใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่ อืม อ๋อ ให้หัน หันไอ้ วิเจน เจนนี่คือนกปะ คำว่าจินเจียนส่วนใหญ่จะเป็นนกหมดเลย โอเค เราไม่รู้ว่านกอะไร เดี๋ยวเราจะลองล่าสักตัวนะ เราใช้ปืนอันนี้ละกัน นี่ โอเค ปืนนี้ โป๊ะ โอเค เราจะลองยิงสักตัวหนึ่งโห ยิงยากเอาเรื่อง ลองตัว ลองโดนสักตัวนะทุกคน รอแป๊บนึง เรากั้นหายใจไปนึง เอ้ย ดูมันลงไปว่ายน้ำดิ แต่ก็ว่าตัวอะไรว่ายน้ำอยู่ โอเควิ่งนะ ปัง โอเคได้แล้ว แล้วเราจะไปเก็บยังไงอะ อ้าว ต้นไม้ล้มเฉย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มาลองใส่เซนดูว่า อ้าว ไม่เซนไม่เห็นอะไรเลยอะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะทำการนั่งลงก่อนนะ อ๋อ เหมือนเราจะบอกว่าให้นกมันไปเก็บมันได้ เอ้ย ให้ ไม่ใช่นกไปเก็บดิ ให้หมาไปเก็บเจ้าตัวนกมาได้นะ เราจะนั่งไปนึง โอเค ให้ หมามาเดียวมาเดียวมาเดียว โอเค ให้เป็นนี่ ให้ไปเก็บมา ใช่ไหมอะ ยิงไปเลย ไหนอยู่ไหนอะไปเก็บมาให้หน่อย แค่นั้นแหละ จะดูดูมันก่อนว่ามันจะเก็บให้เราได้ป่ะ ฮะ นี่ไงเก็บมาแล้ว โอเค โอเค เราเก็บอันนี้ละ เจียน เรารอ quest ต่อไปก่อนแป๊บนึงนะ ลองดูก่อน เราจะ รูปมันกันรูป เราอยากรู้ว่าจะใช้มูเกนรูปดีกว่า <laughs> เรียบร้อย โอ้โห น่าจะทำฉากนี้ให้ดีกว่านี้แล้ว ให้รูปถึงตัว เพราะว่ามันเป็น มันเป็นฉาก cutscene อยู่แล้วอะ โอเค Run away from enter Peter Rice เอา Stay with you เออ เรารอก่อนว่าจะมี quest ใหม่มาหรือเปล่าอ่ะ
Mm.
โอ้ย
Mm.
เอ้า
Mm.
โอเคตายละ คือทำไมอยู่ดี หิวแป๊บเราต้องใช้อะไรอะพันแผลพันแผลโอเค แล้วก็แล้วเมื่อกี้ไอ้หมาเนี่ยมันหนีอะ บ๊อบ เออ มันกลัวเหรอใช่ป่ะ เราต้องวิ่งตามหมาไปอะ ถ้ามันถ้ามันวิ่งหนีนะ ต่อไปให้เราใช้ อ๋อใช้นกหวีด ในการเรียกเจ้าหมากลับมา นกหวีดนี่ไงเอากดผิดใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ทิ้งนะเมื่อกี้ใช่ไหม กดอะไรอะ อ๋อนี่ไงมันอยู่ในแถบอันนี้ละ วีวิท ให้นกหวีดเรียบร้อย ทำไมนั่งเรียบร้อยจังเลยฮะโอเคตอนนี้เราเสร็จ quest ไปที่เรียบร้อยครับเป็น quest best friend ดูหน่อยว่าจะมี quest อะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวเราจะถือเป็นปืนลูกซองแล้วกันนะเพราะว่า ถือถือปืนเมื่อกี้แล้วลำบากมาก เพราะมันยิงนานก็จะตายไงพวกกันเนี่ย ใช้ลูกซองยิงตู้มจะแตกเลย ดูว่ามี quest อะไรบ้างไม่ตอนนี้ไม่มี quest อะไรเลยนะจะทำการเก็บ เก็บของตั้งแคมป์แป๊บนึงนะเพื่อนๆสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคตอนนี้เราครบแปดละ จะทำการสร้างแคมป์ตรงนี้นะ แคมป์ริมน้ำโอเค กดผิดเราก็ต้องทำการอัปเกรดเจ้าตัวนี้ก่อนนะ นี่เราจะหานี่สามอันไม้มาสามอัน คือที่เราอัปเกรดตัวเนี้ยเพราะว่าเราจะทำน้ำสะอาดเนี่ยตอนนี้น้ำเราน้อยมากอะเดี๋ยวเราจะต้องทำน้ำสะอาดขึ้นมาก่อนให้ครบก่อน คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถที่จะทำน้ำสะอาดได้นะทุกคน คือเราสามารถไปตัก น้ำที่ไม่สะอาดอะแล้วก็เอามาต้มตรงนี้ได้เลยมันจะมี ที่ให้ต้มอยู่แต่เราต้องสร้างอัปเกรดเป็นเจ้าตัวนี้ก่อนนะไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือน คานแขวนเนี่ยก่อนโอเคเดี๋ยวจะ เอาน้ำตรงนี้มาไม่แน่ใจว่าน้ำตรงนี้สะอาดหรือเปล่านะคือถ้าไม่สะอาดเราจะได้ทดลองให้ดูเลยว่าทำไง เราจะลองดูก่อนว่าสะอาดหรือเปล่า โอเคน้ำตรงนี้เหมือนจะไม่สะอาดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำ ไปทำอันนี้ให้ทุกคนดู ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่สะอาดแหละ โอเค preparing เนี่ยเนี่ยเห็นปะมันสามารถเอาน้ำมาต้มได้เห็นปะ เนี่ยก็ต้มไปเลย แล้วก็รอจนกว่ามันจะเสร็จนะ มันกำลัง preparing อยู่ โอเค เราจะ เล่นกับหมาเรากันหมา มานี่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  เราจะลองดูว่าไอ้เจ้าบ๊อบเนี่ยทำอะไรได้บ้างบ๊อบบ๊อบไปไหนเนี่ย โอเค เราสามารถให้อาหารได้คือให้ไปเก็บสัตว์ได้ด้วย แล้วก็เหมือนรูปได้ stay follow search นี่คืออะไรอ่ะ คือเราไม่แน่ใจว่า search นี่คืออะไรน่าจะแบบให้ค้นหาเหรอ ค้นหาสถานที่ให้เราเหรอ ก็มีสิทธิ์นะทุกคน โอเคคือ เดี๋ยวเราจะให้ดูเจ้าตัวนี้ก่อน โอเคน้ำนะ ก็คือ เนี่ย ตอนนี้น้ำเราไม่สะอาดเห็นปะเอาอ๋อ มันเอาไป มันเอาไปต้มหมดเลยเหรอ ไม่ใช่มันต้มแค่หนึ่งเหรอเพื่อน โอเค เพราะตอนนี้เราไม่มีน้ำในกระปุกเลยนะ เหมือนเราจะเอาไปต้มหมดเลยว่าโอเค ตอนนี้ต้มหมดเลยนะ แล้วก็เอาเก็บมา แล้วก็ดูในปุกเห็นไหมทุกคน ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำสะอาดที่สามารถกินได้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เราจะนอนให้ข้ามวันเลยนะ ให้ข้ามแบบไปอีกวันเอา save ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไป track ที่หนึ่งเลย โอเค เราจะกินน้ำแล้วกินอาหารเพื่อที่จะนอนต่อให้เช้านะทุกคน เพราะตอนนี้เราไม่มี quest แล้วนะใช่ป่ะ กด Q ดู โอเค ตอนนี้เรากด Q แล้วไม่มีอะไรขึ้นมานะ เราจะลองกลับไปที่แคมป์ดูว่ามันจะมีอะไรให้เราทำบ้าง โอเค นอนแค่นี้พอ ไม่ต้องเช้ามาก โอเค คือเมื่อกี้มันเกมมันเด้งหลุดไปนะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะเข้ามาใหม่ แล้วก็ ก็ตอนนี้มันได้เวลาสมควรแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราทำการปิดคลิปก่อน บ๊อบบ๊อบมานี่ บ๊อบบ๊อบอยู่เฉยบ๊อบ โอเค ตอนนี้เราให้บ๊อบอยู่นิ่งๆกันนะ แล้วก็ถ่ายคู่ถ่ายคู่นั่ง โอเค ไม่ได้ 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 เดี๋ยวทำการจัดเซตฉากก่อนไปนะ โอเคนะทุกคน สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย